Hello children สวัสดีค่ะเด็กๆป .สี่ ทุกคนคะอ่าวันนี้ teacher มาช้าหน่อยนะ เพราะว่าเพิ่งฟื้นจากไข้มา แล้วก็อาจจะช้านิดนึงสำหรับอาทิตย์นี้เกือบจะหมดเวลาแล้ว บางคนอาจจะทำเสร็จแล้วใช่ไหมคะ แต่บางคนก็อาจจะยังไม่ได้ทำเลยอ่าวันนี้ teacher มาสอนเกี่ยวกับอะไรเอ่ย เรื่อง funny day funny day ก็คืออยู่ในใบแบบฝึกหัดที่ teacher ให้ไปนะคะ Funny day แปลว่าอะไร เดี๋ยวเราค่อยมาดูกันนะคะ โอเค ก่อนอื่นเดี๋ยวเรามารู้เรื่องคำศัพท์กันก่อนนะคะในคำศัพท์ funny day มีอะไรบ้าง สิ่งที่เราจะต้องเห็นคือคำนี้ friends friend แปลว่าอะไรคะ friend แปลว่าเพื่อนนะคะต่อไปคำนี้นะคะ F R F L Y มีอยู่สองคำเป็นคำนามกับคำกริยา ถ้าคำนามจะแปลว่าแมลงวัน อ่านว่า fly fly แมลงวัน แต่คำที่เราจะใช้จะ fly ที่เป็นคำว่ากริยาจะเป็นอะไรคะ แต่ว่าบินหรือว่าร่อนหรือว่าลอยในอากาศก็ได้นะคะคำต่อไปที่เราเห็นคำว่าอะไร I E สระอะไร สระ I ใช่ไหมคะ คำนี้อ่านว่า kite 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 แปลว่าอะไร แปลว่าว่าวนะคะต่อไป อันนี้เด็กกำลังทำอะไรกันอยู่ กำลังเล่นว่าวใช่ไหมคะอ่ะ fly a kite fly a kite เล่นว่าวนะคะ การการชักว่าวหรือเล่นว่าวนั่นเองอ่าต่อไปอะไรเอ่ย funny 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 แปลว่าสนุกสนานหรือตลกขบขันก็ได้นะคะเอามาดูคำต่อไปนะคะคำนี้อ่ะอันนี้อยู่ใกล้หรือไกล ใกล้ใช่ไหม อันนี้ไกล ใกล้เขาเรียกว่า near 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 แปลว่าใกล้ ส่วน far far จะแปลว่าไกลนะคะคำต่อไป อันนี้นะคะ รูปอะไร สี่เหลี่ยม สี่เหลี่ยมเรียกว่า square ส่วนรูปร่างนะคะ เขาเรียกว่า shape shape square shape square shape ก็คือรูปร่างสี่เหลี่ยมนั่นเอง อ่ะ เราจะไปดูซิว่ามันเกี่ยวกับอะไรกับเรื่องนี้นะคะ อ่า มาดูคำนี้บ้าง มี I มี you แล้วก็มี he มี she คนเหล่านี้เราเรียกว่า they ถ้าเราพูดถึงบุคคลที่สามเราจะเรียกว่า they พวกเขานะคะ T H E Y อ่านว่า they นะคะ